ฮ่าฮ่าฮ่าสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าห้องและวิธีเอ็ดนะครับวันนี้เราไปจัด ว่า ว่าคลิปไหน มัน มันยอดวิวเยอะ มันเริ่มจากคลิปเยอะสุดจนถึงน้อยสุด เราจะดูในช่องUnnaphitTH ของเรา ที่คนคุ้นเคยในช่อง UnnaphitTH นี้ และ ช่อง ที่ อันดับหนึ่งคือคลิปรีวิวรถขาไถเด็ก
มียอดยอดเท่าไหร่ครับผม
ด้วยยอดวิวหนึ่งร้อยเก้าสิบสามยอดวิว
อันพิธีเพชรนะคะ
ใช่
แล้ววันนี้เราก็มีแขกรับเชิญพิเศษสองคนนะคะ นี่คือน้องของอันพิธีเพชรเองนะคะ คนนี้ชื่อว่ามิวมิวนะคะ คนนี้ชื่อสมาร์ท อันพิธีเพชรนะคะแล้ววันนี้เราก็มีแขกรับเชิญพิเศษ
เสียงเบาไว้นิดนึง คลิปคลิปที่สองของ ที่เป็นแชมป์ของเราคือคลิปสมัยไอที ช่วงเมื่อแปดเดือนที่แล้วเนี่ย
ตอนนี้มีเท่าไหร่ครับ
ร้อยห้าสิบเอ็ดวิวครับ
โอ้โห
ยินดีต้อนรับแม่จะเป็น แล้วก็ภาษาอื่นอีกก็ได้นะครับ
นี่
แล้วก็จะก็จะมี
เห็นไหม คลิปของเราวันนี้ไม่ใช่คลิปใหม่ครับนะ
นี้ด้วยนะครับ
ตัวเป็นคลิปจะใหม่ที
เดี๋ยวให้ดูนะคะ
ฉากนี้จะ
เครื่องนี้นะครับ
ไม่ได้เป็นครบทุกฉากนะ
ซึ่งจะเป็น
ภาพก่อนรูปภาพตอนเด็ก
มี มีคีย์บอร์ดงอแบบนี้นะครับแล้วจะมี
ตอนนี้โตแล้วเหรอครับ
จะมีเป็น
ใช่
นี้นะครับนี่คือ
เมื่อก่อนคลิปจะใหม่ทีเคยเป็นอันดับหนึ่งแล้วทีคลิปที่แซงนำเป็นคลิปที่รถขาไถเด็ก คุณแม่ของช่องอะของเราชอบมากเลยคลิปอันดับสามคือคลิป ทำไมก็เป็นไม่เป็นขั้นตาวีแอนตาร์กติกาฉบับเด็กก็คือไปก๊อปปี้มาจากช่องชีวิตสดใส มาแล้วมาทำเป็นคลิปเลยคลิปนี้ทำมานานมากแล้ว มันเคยสงสัยมากเลยว่าเป็นอะไรที่เครื่องบินทำไม่ได้หรือไม่ทำบ้างไหม
คนเคยสงสัยบ้างไหมว่ามีอะไรเครื่องบินทำไม่ได้หรือไม่ทำบ้างไหม จะเห็นได้ว่าเครื่องบินมีกฎเกณฑ์ที่เข้มงวดเกี่ยวกับการเดินทางบนฟ้าและไม่เหนือความปลอดภัยไม่เกี่ยวกับ
ฟังดีๆจะมีเสียงออกมาอยู่
ประเทศเพื่อนบ้าน ที่บางแห่งที่ไม่อนุญาตให้บิน หาก
คนนั้นก็ยังไม่เลิกเดินที่อะไรครับ
ไม่ใช่กดปุ่ม
คนผู้ชาย
ผิดปุ่ม และคลิป ที่สี่คือคลิปซุปเปอร์วันเดินไทย
ภาษาอังกฤษ
ภาษา
เพราะว่าตอนนี้นะคะ เราก็กำลังซ้อมมาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
อันนี้เราไม่ได้มาฟังเพลงแต่คลิป ที่สามคือมีหนึ่งร้อยวิวคลิปที่สี่มีเก้าสิบห้าวิว และคลิปที่ห้าไปดูกันเลยมีคลิปกี่วิแปดสิบวิซึ่งนั่นคือคลิป รีวิวนาฬิกาไอหมุนเอง Sound effect ดีมาก
Baby bus.
อันนี้ไม่เกี่ยว
คลิกที่
อันนี้ไม่เกี่ยว รีวิวไอโม่
แล้วก็แล้วก็ นี่นะคะวันนี้จะมารีวิวไอโม่นะคะไอโม่เนี่ยนะคะเป็น
และ
นาฬิกา
คลิปนี้เป็นคลิปที่อยู่อันดับห้าที่จริงคลิปเก่าๆก็
ของเด็กนะคะนาฬิกา พอซื้อมาก็จะเป็นแบบนี้ว่าอันก็เป็นภาษาไทยบางอันก็เป็นภาษาอังกฤษนะครับ
ก็ คนดูเยอะเองนะ ตอน
นี่นะครับ
ช่วงนี้ไม่ค่อยมีคนดูเลย เพราะว่า
จะมีมีคู่มือนะครับ
ทำแต่เกม Minecraft ช่องเราเขียนในช่องแคสเกมแต่เยอะ
แล้วก็วิธีดูรหัสตั้งแต่ให้เราเลื่อนแบบนี้นะครับ นี่นะครับ
จะจะตัด ตัดมันฉากออก
เฮ้ยไม่ตัด ตัดทำไมอีก
ล้อเล่น
ไม่ตัดลูกไม่
ตัดบางฉาก
ลูกไม่ทำอะไรเลยนะคลิป
โอทีออกเองนะครับ
เดี๋ยวจะเอาคลิปเกมออก
นะครับ
ไปนะย้ายช่องนะ
โอเค ช่องของเรา ได้ คลิปที่อันดับหก คือคลิป รีวิวเครื่องวัดอุณหภูมิดิจิตอล
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง UnnaphitTH นะครับวันนี้นะครับแล้วก็
คลิปนี้มีเสียง
ไหนผมดูด้วยครับ
มีอันนี้นะครับอันนี้ก็คือ
UnnaphitTH
เป็นเป็นตัววัดอุณหภูมิห้องนะคะ
ไหนอะ
ช่องของเราก็เป็น
แล้วมา แล้วก็มาเทียบกับอันเก่าเลยครับ
โตแล้วนะ
กำลังทำทำคลิปยูทูบ
ไหนมา ดูด้วยกันดิ
นี่กัน
ไหนดู
อันอีกยี่ห้อหนึ่งนะครับ
นี่เขาเข้าไปดูในนี้ได้ครับโทษนะครับ
ไม่ค่อยตรงกันเท่าไหร่
เขามีสตูดิโอครับไอ
ดูนะครับ
นี่ครับ YouTube Studio นะครับ
เปลี่ยนเป็นอัตโนมัตินะครับอันนี้ก็เปลี่ยนแล้ว
นี่นะครับ ไหน
ในหกสิบเปอร์เซ็นต์
นี่นะครับอยู่ตรงนี้นะครับ เข้าไปดูได้ครับ
สามารถดูใน YouTube Studio ได้เลย
เย้
YouTube Studio
นี่ยี่แปด day what time
ช่อง UnnaphitTH
อย่าอย่าอย่านี่นี่ เขาดู Analytics ได้หมดนี่ลูก วิวมอ นี่ไงคลิปไหนอันดับหนึ่งนะตอนนี้ สมัยทีมีคนดู สี่แปดชั่วโมงมีคนดูยี่สิบครั้งแล้ว ว้าว ว้าว ใช่ไหม top video คืออะไรนะครับแต่ได้ สมัยทีเป็น top video แล้วเหรอ จริงเหรอ ไม่
พ่อขอช่วยรีวิวหน่อย
ตอนนี้ ช่องของเราก็มีชา คนดูเยอะมากเลย แต่ช่องของเราอายุเก้าเดือนเองนะ เดี๋ยวเราจะมาดูแปดบิตเซอร์ไวเวอร์กันบ้าง
นี่ออกออกออกอย่างนี้ครับออกอย่างนี้ลูกอย่าอย่าอย่า ออกจากสตูดิโอใช่ไหมครับ อึ๊บ อึ๊บ เอา เอาออกออกจากสตูดิโอครับ เอาอะไรเย้นี่ ออกเข้ามาปิด อึ๊บ
และเอาเท่านี้
ชาไปไหนนี่ มา เอ้า
เราจะมาดูอันดับเจ็ดกัน อันดับเจ็ดคือหนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ชาไปไหนแล้วมิมิว
อันดับเจ็ดคือคลิปรีวิวมีแบนซี
ตามหาชาหน่อยดิ
สวัสดีครับวันนี้ก็
ที่จริงเครื่องนี้ ใส่อยู่ก็มันมีแบนห้าแล้ว
UnnaphitTH
เอามาแค่บางฉากในคลิปนะ
นี่นะครับ
นี่แบนสี่เห็นไหม
พอแล้วมั้ง
มี แขกรับเชิญด้วยมีแค่เจ็ดอันดับนะคะ
พอแล้วครับมา เฮ้ยใครเอากระบองมาเนี่ย
เจ็ดอัน แต่
เธอปวดรู้อีกไหมปล่อยปล่อยเดี๋ยวล้วง
แต่คลิปที่มี
เธอปวดรู้อีกไหมชะผอม
คนดูน้อยที่สุดก็คือ พ่อ พ่อกับพ่อ
เฮ้ยปิดคลิปได้แล้วพอแล้ว
น้อยสุดคือคลิป Minecraft เวอร์ชันหนึ่งจุดสิบแปด